ครับสวัสดีนะครับวันนี้พบศิษยาภิบาลในวันอังคารที่ สิบสี่ มีนาคมขอพระคุณ ความรักและการปกป้องของพระเจ้าอยู่เหนือชีวิตของพวกเราทุกคนนะครับ ขอให้เรา อธิษฐาน และอ่านพระคำของพระเจ้าเพื่อเราจะได้เข้าใจและเป็นบทเรียนฝ่ายวิญญาณจิตที่ดีให้กับพวกเราทุกคนในปฐมกาลบทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อที่ ยี่สิบสอง ถึงข้อที่ สามสิบสี่ ก็เป็นเหตุการณ์ ต่อเนื่อง นะครับหลังจากที่อับราฮัมมีบุตรอิสมาเอลออกจากบ้านไปแล้วแล้วกลับมาอีกครั้งหนึ่งพูดถึงอาบีเมเลกซึ่งเคยพูดก่อนหน้านี้ นะใน บทที่ ยี่สิบ นะครับ ผมจะตั้งหัวข้อวันนี้ว่าอับราฮัมกับกษัตริย์อาบีเมเลก ขณะที่อับราฮัมอาศัยอยู่ในแผ่นดินฟิลิสเตียนะครับ แล้วก็กับกษัตริย์ที่ก่อนหน้านี้ในบทที่ ยี่สิบ อับราฮัมเคยพูดโกหกเรื่องซาร่าเขาไป แล้ว เขาก็อนุญาตกษัตริย์นะครับให้อับราฮัมอาศัยอยู่ที่นั่น แต่เมื่ออับราฮัมอาศัยอยู่ในดินแดนต่างแดนในต่อหน้าคนไม่เชื่อเนี่ย อับราฮัมเนี่ย มีชีวิตอย่างไร ผมให้ข้อคิดทั้งหมดห้าข้อคิดด้วยกัน ข้อคิดประการที่หนึ่งความจำเริญ ข้อคิดประการที่สองความสัตย์ซื่อข้อคิดประการที่สามความยุติธรรมสี่ความเคารพและ ความสัมพันธ์กับพระเจ้าข้อห้า เมื่อข้อที่หนึ่งนะครับความจำเริญ ในข้อที่ยี่สิบสองนะครับ พระเจ้าสถิตกับท่านทุกสิ่งที่ท่านทำอันนี้เป็นคำพูดไม่ใช่ของอับราฮัมพูดเกิน นะครับโมแต่ว่าเป็นคำพูดของ กษัตริย์อาบีเมเลก ซึ่งเป็นคนต่างชาติเขาสังเกตเขาเห็นความเจริญรุ่งเรือง นะครับที่ทำไมครับที่อับราฮัมมีขณะที่อับราฮัมอาศัยอยู่ในดินแดนของเขา นะครับ นี่นะครับได้เห็นอย่างหนึ่งก็คือว่า พระเจ้าสถิตอยู่กับเรา และอับราฮัม นี่เป็นเหตุที่ทำให้อับราฮัมนั้นทำไมครับพบกับความสำเร็จความจำเริญ นะครับในทุกสิ่งที่อับราฮัมทำ แม้กระทั่งคนที่ไม่เชื่อพระเจ้านั้นก็ทำไมครับก็เห็น นะ เพราะฉะนั้นนะชีวิตของพวกเรานะครับถ้าเรามีชีวิตที่เดินกับพระเจ้า สัตย์ซื่อในทางของพระเจ้า พระเจ้านะครับจะอวยพรพวกเรา นะครับทุกคนนะครับ แม้กระทั่งคนที่ ไม่เชื่อในพระเจ้าก็จะเห็นด้วย ประการที่สองข้อคิดนะครับคือความสัตย์ซื่อข้อที่ยี่สิบสามถึงข้อที่ยี่สิบสี่ กษัตริย์ อาบีเมเลก ได้มาหาอับราฮัม นะครับพร้อมกับข้าราชการก็คือนายทหารของเขา เขาเห็นอับราฮัมเจริญรุ่งเรือง ผู้คน นะครับ มากมาย เขาจึงทำไมครับเขาจึงเกิดความกลัวขึ้นมา จึงทำไมครับ ให้อับราฮัมนี้เนี่ยทำสัญญา ว่า ทำไมครับจะสัตย์ซื่อ นะครับ ต่อเขาก็คือไม่ทรยศไปเข้าข้างกับศัตรู ข้อคิดอันนี้เนี่ยที่เราได้เห็นนะครับเมื่อเราอาศัยอยู่ในดินแดน ไหน ไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยที่เราเกิดหรือเราอาศัยอพยพมาต่างแดนในประเทศอเมริกา หน้าที่ของพวกเราโดยเฉพาะคริสเตียนเราจะต้องมีความสัตย์ซื่อ ทำไมครับจงรักภักดีต่อแผ่นดินที่เราอาศัยอยู่นะครับ วันผมพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับพระคัมภีร์มักจะสอนพวกเราเสมอในฐานะที่พวกเราเป็นคริสเตียนเราเองนั้นจะต้อง เชื่อฟังกฎหมายบ้านเมืองสัตย์ซื่อต่อกษัตริย์พระมหากษัตริย์ และแผ่นดินที่เราอาศัยอยู่ อันนั้นเป็นสิ่งที่คริสเตียนพึงควรกระทำข้อคิดประการที่สามครับความยุติธรรม ในข้อที่ยี่สิบห้ากับข้อที่ยี่สิบหกอับราฮัมได้ร้องทุกข์ นะครับ ในข้อที่ยี่สิบห้าต่ออาบีเมเลกเรื่องบ่อน้ำที่ท่านขุด แล้วข้าราชการของอาบีเมเลกก็แย่งชิงไปเราไม่รู้ว่าอาบีเมเลกพูดจริงหรือไม่จริงเพราะที่เขาไม่รู้เรื่องนี้จนวันนี้นะถ้าท่านไม่ได้บอกเรา เราก็ไม่รู้เรื่องนี้จนวันนี้ พระคัมภีร์เนี่ยกำลังบอกความจริงกับพวกเราอะนะว่าเมื่อเราอาศัยอยู่ในแผ่นดินในประเทศใดภายใต้กฎหมาย เราสามารถที่จะใช้กฎหมาย นะครับเมื่อเรา เรียกร้องตามกฎหมาย เมื่อเราเองไม่ได้รับความยุติธรรมหรือถูกปฏิบัติ อย่างทำไมครับ อย่างไม่ยุติธรรม นะครับคริสเตียนสามารถที่จะเรียกร้อง ได้ภายใต้กฎหมายของประเทศนั้นๆนะอันนั้นเป็นสิ่งที่ พระคัมภีร์นั้นได้บอกกับพวกเราจากชีวิตของอับราฮัมและสี่ครับความเคารพนับถือผมพูดถึงในข้อที่ยี่สิบเจ็ด บอกว่าอับราฮัมจึงนำแกะและโคมาถวายแก่อาบิเมเลก นะ เราต้องการเสียส่วยเป็นการแสดงออกถึงความเคารพ ของทำไมครับของกษัตริย์เพราะฉะนั้นการถวายเครื่องบรรณาการก็เป็นสิ่งหนึ่งที่บอกให้เราเองว่าพวกเราที่เป็นคริสเตียนเราควรที่จะทำเหมือนอย่างอับราฮัมและเราอยู่ในประเทศไหนเราก็ควรจะเสียภาษี ตามกฎหมายที่ นะครับนั่นเป็นการแสดงออกถึงความเคารพ ในในตัวกษัตริย์ หรือผู้นำผู้ที่มีอำนาจนะครับ และรวมทั้งกฎหมายด้วยและสุดท้ายนี่สิ่งที่สำคัญที่สุดในข้อที่สามสิบสามผมอยากจะอ่านให้ฟัง อับราฮัมปลูกต้นสนหมอกไว้ที่เบเอลเชบาและนมัสการออกพระนามพระยาเวห์ว่า พระเจ้านิรันดร์ที่นั่น อับราฮัมชีวิตตั้งแต่ในบทที่สิบสองพระเจ้าเรียกท่านนะอับราฮัมมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าไม่ว่าท่านจะเดินทาง อพยพไปตั้งหลักแหล่งที่ไหนท่านจะสร้างแท่นบูชาและออกพระนาม นมัสการออกพระนามพระเจ้าที่นั่น ชีวิตของอับราฮัมที่เดินอยู่ในแผ่นดินคานาอัน ซึ่งเป็นแผ่นดินแห่งพระสัญญาที่อับราฮัมยังไม่ได้รับพระเจ้าสัญญาว่าเขาจะได้รับ ก็ตามนะครับ เหมือนอย่างชีวิตของพวกเราที่พระเจ้าสัญญาว่าพระองค์จะมอบแผ่นดินสวรรค์ให้กับพวกเรา ขณะที่เรากำลังดำเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้เรายังไม่ได้ แต่วันหนึ่ง เราเองจะได้พระเจ้าให้เราแต่ชีวิตของเราที่เราดำเนินอยู่ในโลกนี้เราจะต้องดำเนินชีวิต อย่างมีสัมพันธภาพกับพระเจ้า ความสัมพันธ์ความสนิทสนม ความใกล้ชิด ของเราเองกับพระเจ้าเป็นสิ่งที่ เรา คริสเตียนทุกคน ควรที่จะให้สิ่งนั้นมาเป็นอันดับ สำคัญเป็นหัวใจ นะของชีวิตของพวกเราทุกคน ขอพระเจ้าอวยพรถ้อยคำและพระวจนะของพระองค์ในวันนี้นะ